สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ ยินดีกับแฟนๆของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ หลังจากที่อัปเดตกันแล้วกันนะครับ ล่าสุดนะลิเวอร์พูลก็คว้าทั้งอิซัก และก็ตัวของมาร์คกีฮีมาร่วมทีมได้สำเร็จ และการได้มาทั้งอิซักแล้วก็มาร์คกีฮีจะเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลบ้างนะครับ เดี๋ยวเราคงได้ไปพูดคุยกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ การมาของอิซัก <coughs> ผมพูดถึงอิซักก่อนก็แล้วกัน ในส่วนมาร์เกฮีเองเนี่ย เราก็มันตามตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ มันเล่นเป็นเซนเตอร์ แล้วผมมองว่า พูดถึงอิซักพูดขอไปครับ พูดถึงมาร์เกฮีก่อนก็ได้ มาร์เกฮีผมว่าการมาจากคริสตัลพาเลซสู่ลิเวอร์พูลนั้น ผมว่าในอนาคตมาร์เกฮีจะเป็นตัวหลักในเรื่องของเกมรับให้กับลิเวอร์พูลแทนเวอร์จิลฟันไดส์ ที่ก็ว่ากันไปตามอายุว่ากันไปตามอายุก็แล้วกันนะครับเวอร์จิลฟันไดเองยังอยู่ในระดับที่เล่นแล้วอุ่นใจได้ ยังบีบเกมคู่แข่งได้ดีสภาพร่างกายเองดูไม่ได้แย่อะไรนะครับในเรื่องของ สภาพร่างกายของตัวของเวอร์จิลฟันไดทั้งที่มีอายุแล้วก็ตามแต่ยังคงอยู่ในระดับที่เล่นได้ดี แล้วก็ยืนเป็นเสาหลักให้กับลิเวอร์พูลในเรื่องของเกมรับได้ดีด้วย ส่วน ใครจะเล่นคู่กับใครหรือจะมาแทนตัวของโคนาเต้เลยไหม ผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นกับลิเวอร์พูลอย่าลืมนะครับว่านอกจากโคนาเต้นะครับอิบราฮิมโคนาเต้มาเกเฮแล้วก็รวมไปถึงตัวของเวอร์จิลฟันไดลิเวอร์พูลยังมีของเรโอนี่ด้วยนะครับดาวรุ่งที่รอวันเฉิดฉายขึ้นมาด้วยเหมือนกัน เกมรับของลิเวอร์พูลถือว่าเพียบพร้อมนะครับแล้วก็ยังมี standby อย่างตัวของโจโกเมซิกที่เล่นได้ทั้งฟูลแบ็กฝั่งขวาซ้ายหรือแม้กระทั่งตำแหน่งของเซนเตอร์ให้กับลิเวอร์พูลด้วย ผมว่าเกมรับของลิเวอร์พูลนะปัจจุบันตรงนี้พร้อมแล้ว หลายคนอาจจะมีกังวลนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลคว้าแต่เกมรุกมาทั้งหมดเลยเกมรับหายไป แต่ตอนนี้ ผมว่าพอปิดตลาดรอบนี้ลิเวอร์พูลเองความมั่นคงในเรื่องของเกมรับ ผมถือว่าลงตัวแล้ว แล้วก็เป็นในเรื่องของอนาคตด้วยสำหรับในเกมรับของลิเวอร์พูลเอง มาว่ากันต่อเรื่องของอิซัก ก็เป็นมหากาพย์ก็แล้วกันผมเชื่อว่าหลายๆคนคงตามข่าวมาก่อนหน้านี้ทั้งแฟนๆของนิวคาสเซิลเองหรือแม้กระทั่งแฟนของลิเวอร์พูลและในตัวของอิซักเองที่แสดงความเจตจำนงชัดเจนมาก ไม่ร่วมซ้อมไม่ร่วม pre-season ใดๆทั้งสิ้น ยืนหัวชนฝาอย่างเดียวว่าต้องการย้ายไปสู่ลิเวอร์พูล นั่นคืออิซักที่ ที่ต้องการจะไปแล้วก็เป้าหมายเขาคือลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในเรื่องของความตั้งใจในส่วนตัวเองของอิซักกับลิเวอร์พูลก็ตกลงดีลกันเป็นที่เรียบร้อย การมาของอิซักจะทำให้ตัวของเอกิติเก้จะต้องไปเป็นตัวสำรองไหม ผมว่าในช่วงแรกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองลงไปลึกๆในตำแหน่งหรือแม้กระทั่งแท็กติกหรือวิธีการเล่นของสล็อตก็ตามผมเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสลงพร้อมกัน ผมเชื่ออย่างนั้น สิ่งที่ผมเห็นสล็อตเล่นใช้งานนักเตะหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลมันจะมีความหลากหลายขึ้นจริงๆบางเกมใช้อิซักเป็นหน้าเป้าก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการเกมรุก เกมอาจจะตามสัก1ประตูหรือยังคงเสมอกันอยู่0-0แบบแล้วต้องการเกมรุกที่จะไปฉีกเกมรับคู่แข่งออกการเสริมทั้งตัวของเอกิติเก้แล้วก็รวมไปถึงอิซักเล่นคู่กันในเกมรุก มีอะไรจะเสียไหมครับผมว่าไม่มีอะไรจะเสียเลยแค่จังหวะ2จังหวะที่นักเตะ2คนนี้ร่วมกันก็สามารถฉีกเกมรับคู่แข่งออกได้ และผสมกับในผมรู้สึกว่าธรรมชาติของลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้เกมรุกค่อนข้างสำคัญ และบอลที่มันเป็นบอล direct ไม่ว่าจะเป็นแทงทะลุไปตรงกลางหรือโยกจากฝั่งซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายแบบนี้เกมวิถีการเล่นจะเร็วมากๆสำหรับตัวของลิเวอร์พูลหลังจากเกมนี้ไป ผมเชื่อว่าเราคงได้เห็นเกมรุกของลิเวอร์พูลแบบ full load ในไม่ช้านี้เวลาที่ไปเจอทีมที่อาจจะไปโหจับพลัดจับผลูไปโดนลูกโหม่งเข้ามาหรือลูกฟรีคิกก็ตามและลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามคู่แข่งขึ้นมาเราคงได้เห็น full option ในเรื่องของการ overload นักเตะขึ้นไปเกมนั้นน่าจะมันมากๆหรือก็ไปเจอคู่แข่งที่ใส่กันยับเหมือนกัน ผมไม่ได้เชื่อว่า2คนนี้จะมาเล่นแล้วมันเล่นสลับกัน อิซักอาจจะไปเล่น premierleague เป็นหลักหรือแม้กระทั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเอกิติเก้จะลงไปเล่นบอลถ้วยFA คัพหรือแม้กระทั่งตัวของลีกคัพก็ตามผมไม่เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้น แต่สิ่งที่นำอิซักเข้ามาแล้วก็จับคู่กับเอกิติเก้นั่นคือ คงได้เห็นว่ามีโอกาสเล่นร่วมกัน เกมรุกแบบว่าต้องการประตูผมว่าเราคงได้เห็นแน่ๆปีกก็มีแล้วนะครับปีกครบแล้วนะซ้ายขวารวมไปถึงตรงข้างหน้าด้วยมิดฟิลด์เองก็เพียบพร้อม ผมว่าปีนี้ลิเวอร์พูลเสริมได้ครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายทางด้านของเกอร์เครสไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูเป็นมามาดาสวิลี่ อาริสันเบเกอร์อายุไม่ได้เยอะมากนะครับกับในตำแหน่งผู้รักษาประตูในอายุเพียง32ปีเท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่อลิสันเบเกอร์เริ่มแสดงให้กับลิเวอร์พูลได้เห็นนั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บ อันนี้เถียงกันไม่ได้เลยอลิสันเบเกอร์ดีทุกอย่างครับแต่เสียอยู่อย่างเดียวนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของตัวเขาเอง เล่นอยู่ดีๆบางทีก็บาดเจ็บไปแต่ถ้ามีผู้รักษาประตูมือสองเนี่ย แล้วไม่ได้มีโอกาสได้ลงสนามแล้วไม่มีประสบการณ์หรือแม้กระทั่งความที่จะขึ้นมาทดแทนอลิสันเบเกอร์ได้อะผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นหายนะของลิเวอร์พูลได้ด้วยเหมือนกันเรียกว่าไม่อุ่นใจก็แล้วกันในเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตู ขยับมาเข้ามาสู่แดนกลางกันบ้าง คือแน่นอยู่แล้วนะครับ มีซาโบซาไลมีเคอร์ติสโจน มีแม็กอลิสเตอร์ มีกาเฟนแบก และก็เพิ่มฟลอเรนเวียสขึ้นมาอีก เวียสเองยังไม่ได้เฉิดฉายมากขนาดนั้นนะครับ ยังไม่แสงจ้าขนาดนั้น ผมว่าต้องให้เวลากับเวียสด้วยในเรื่องของการเล่นร่วมกับเพื่อน แต่โดยรวมว่าผมว่าพอมาถึงเกมที่ 3 เกมเนี้ย ผมว่าบอลจากเวียสหนึ่งอย่างคือที่เราเห็นกันเลยนะ คือเขาเล่นง่ายมากครับ เล่นง่ายแล้วมันส่งผลกับทีมอะคือทีมไม่ต้องมายึกยักรอจังหวะของเขา เขาสามารถเล่นร่วมกับลิเวอร์พูลได้เลย นี่ก็คือข้อดีของเวียสเหมือนกัน แต่รอวันเฉิดฉายเท่านั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ากับลิเวอร์พูลได้ ผมว่าลิเวอร์พูลจะไปไกลกว่านี้อีก เราสังเกตง่ายๆก็แล้วกัน อันนี้ผมสังเกตลิเวอร์พูลมาหลายเกมแล้วนะ 1. ลิเวอร์พูลไม่ได้ขึ้นทางโมซาลาห์เป็นหลักเหมือนกับในหลายๆปีที่ผ่านมา หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ แกนในเกมรุกของลิเวอร์พูลนั่นคือโมซาลาห์บอลจะไปไหนก็ตามสุดท้ายจะต้องไปขึ้นทางโมซาลาห์เป็นหลัก นั่นคือในยุคก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ผมว่าลิเวอร์พูลเองพยายามที่จะกระจายเกมรุกของพวกเขาออกไป ไม่ได้ขึ้นทางขวาเป็นหลักเหมือนกับในหลายๆปีที่ผ่านมาและ คราวนี้ลิเวอร์พูลจะมีอาวุธหลากหลายมากโจมตีเข้าใส่คู่แข่งทั้งกักโปทางฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็มีโมซาลาห์เหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งเข้ากลางไปก็ยังมีตัวของเอกิติเก้หรือแม้กระทั่งต่อจากนี้ไป เราคงได้เห็นอีซักเล่นร่วมกับฟลอเรนเวสและมีคนที่สอดแทรกขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์หรือแม้กระทั่งตัวของซาโบสไลรวมไปถึงตัวของเคอร์ติสโจนด้วย โอ้โห เกมรุกของลิเวอร์พูลจะหลากหลายขึ้นมากเลย แล้วผมเชื่อว่า อย่างหนึ่งที่เราจะได้เห็นจากอาร์เซนอลนั่นคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละเกม เกมยังไม่จบไม่สามารถลุกออกไปจากสนามได้ลุกออกไปจากจอได้อะผมเชื่ออย่างนั้นลิเวอร์พูลจะนำไอ้ความเคี่ยวหรือความอึดอัดให้กับคู่แข่งมาหลังจากนี้ไปนะผมเชื่อเป็นอย่างนั้นต่อให้คุณนำลิเวอร์พูลไป1หรือ2ลูกก็ตามและยิ่งช่วงท้ายเกมถ้าลิเวอร์พูลตัดสินใจ all in ทุกอย่างลงไปเพื่อที่จะเอาประตูคืนนั่นแหละจะเป็นช่วงกดดันทีมคู่แข่งหรือแม้กระทั่ง มันสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูอย่างเราๆหรือคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลก็ตามผมเชื่อว่าเกมของลิเวอร์พูลจากนี้ไปอ่ะเกมมันจะเปลี่ยนไปครับหลังจากที่ได้อิซักเข้ามา หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าได้ตัวของเอกิติเก้ทำไมยังคงมองไปที่อิซักอยู่ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วครับอิซักเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆใครๆทีมไหนๆก็อยากมีอิซักอยู่ในทีมผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเราสามารถที่ จะก๊อปปี้บุคคลได้ผมว่าใครๆก็อยากมีอิซักครับ อิซักเล่นครบเครื่องมากนะครับ เป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากและไม่สามารถอ่านจังหวะการเล่นอยู่ดีๆเขาอยากยิงเขา ก็สามารถยิงได้จากนอกกรอบเขตโทษแล้วยิงแบบมั่นใจด้วยไม่ได้ยิงสเปะสปะยิงมั่วยิงซั่วยิงออกไปไหนไม่ครับ อิซักคมมากนะครับไอ้จังหวะเขาหันหน้าได้แล้วยึกยักยึกยักแล้วมีเพื่อนที่เป็นปีกหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ที่มีความเร็วของลิเวอร์พูลณปัจจุบันดึงผู้เล่นของคู่แข่งออกไปให้แล้วถ้าพื้นที่เขาโล่งขึ้นมา ผมว่าเป็นประตูแล้วก็หายได้เหมือนกัน เราคงได้เห็นจังหวะแบบนี้ในยุคของลิเวอร์พูลต่อๆไปนะครับแล้วด้วยความที่อิซักเองใจเขาอยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลก็ใจกลับไปเหมือนกันว่าเฮ้ย โอเคทุ่มเลยนะครับทุ่มเลยทุ่มเพื่อที่จะคว้าตัวของอิซักมาไม่ได้ยื่นไป 70-80 คือแสดงความเจตจำนงเลยจะเป็นสถิติใหม่ก็ตามยื่นเลย ยื่นเพื่อซื้อมาเลย ผมรู้สึกว่านี่มันคือการแสดงความปรารถนาเหมือนกันกับอิซักผมว่าหลังจากนี้อิซักก็คงถวายทุกอย่างให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคือก็คงอาจจะจบที่นี่เหมือนกันสำหรับตัวของอิซักหลังจากนี้ไป แล้วก็ด้วยความที่เขาเล่นอยู่ใน premierleague อยู่แล้วอ่ะผมว่าอิซักไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยแค่ปรับตัวเข้ากับระบบการเล่น ของลิเวอร์พูลก็เท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าอิซักการที่อิซักมาแล้วน่าจะเข้ากับจังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเห็นดีโก้โจต้าทำแล้วรู้สึกว่าลิเวอร์พูลกำลัง flow มากในการที่มีนักเตะที่ลงมาเก็บบอลตรงกลางสนามและเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้เร็วอิซักคือนักเตะประเภทนั้นครับ วันที่เขาเล่นให้กับนิวคาสเซิลครับอิซักทำแบบนั้นให้กับนิวคาสเซิลคือลงมาเก็บบอลแล้วรอทั้งกอร์ดอนหรือแม้กระทั่งเมอร์ฟี่ฮาวิบานนักเตะเหล่านี้ที่เป็นปีกที่มีความเร็วแล้วเติมขึ้นไปเล่น นี่คือเกมวันที่อิซักทำกับนิวคาสเซิลได้แล้วเราเห็นนะครับว่าอิซักเก่งแค่ไหน ในนอกกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษก็เก่งแล้วนะครับนอกกรอบเขตโทษมีประโยชน์มากๆเก็บบอลได้จบสกอร์ยิงไกลดีมากนะครับลูกยิงไกลของอิซักนี่ผมรู้สึกว่า คืออย่ามีช่องให้เขาก็แล้วกัน อย่ามีช่องให้เขาและไอ้จังหวะยึกยักยึกยักเล่นกับเพื่อนนี่คือสไตล์ของอิซักจริงๆโอ้โห พอมันมาถึงตรงเนี้ย แล้วดูสิ่งที่ลิเวอร์พูลเสริมเข้ามาครับโอ้โหมันตรงจุดไปหมดเลย มันตรงจุดไปหมดเลยแล้วดูผลงาน3เกมที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งเกมล่าสุดที่สามารถเอาชนะ อาร์เซนอลไปได้โดยการลูกยิงฟรีคิกของโซโบสไลที่มันเฉียบขาดเหลือเกิน ทีมที่จะเป็นแชมป์ก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ ลูกที่เกมที่มันอึดอัดลูกที่มันยากๆพวกเขาต้องทำให้ได้แล้วมันทำได้จริงๆนี่คือลิเวอร์พูลในยุคนี้จริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากแล้วการคว้าตัวนักเตะเหล่านี้มาของสล็อตอ่ะผมรู้สึกว่านี่มันคืออนาคตไกลๆได้เลยครับนักเตะแต่ละคนที่อยู่ลิเวอร์พูลณตอนนี้ผมรู้สึกว่านี่คืออนาคตของทีมเลยและไม่ใช่อนาคตที่มองไม่เห็นนะมันคืออนาคตที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลเลยนอกจากต่อจากนี้ไปมันจะเป็นยุคใหม่ของลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำแล้วมันเป็นยุคใหม่ที่มีนักเตะที่แข็งแกร่งทั้งนั้น ยินดีด้วยจริงๆนะครับยินดีด้วยจากใจเลยแล้วผมรู้สึกว่า เกมต่อๆไปของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเจอกับแมนซิตี้แมนยูก็ตามหรือแม้กระทั่ง ทีมในระดับหัวตารางด้วยเหมือนกันอ่ะผมว่าใส่สุดจัดเต็มสนุกแน่ๆกำไรคนดูอย่างเราๆนะครับแล้วก็รอติดตามแล้วก็เอาใจช่วยทั้งอีซักเองหรือแม้กระทั่งมาร์คเกฮีที่เข้ามารอวันที่พวกเขาได้ลงสนามเราคงได้เห็นเกมรุกที่มัน คือแค่นึกภาพมันก็สนุกแล้วอะคือผมไม่รู้ว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลเองหรือแฟนๆทีมอื่นๆเนี่ยรู้สึกยังไงแต่ผมแค่รู้สึกเลยนะพอเรานึกถึงอิซักรู้สึกถึงเวียสหรือแม้กระทั่งกักโปหรือใครก็ตามเล่นร่วมกันอะโอ้โหผมว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลต่อจากนี้ไป จะหยุดพวกเขายังไงดีกว่าแค่มีคำถามเกิดขึ้นในใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือแล้วใครจะหยุดพวกเขายังไง จะหยุดลิเวอร์พูลยังไงดีกว่า เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแล้วผมเชื่อว่าเกมต่อจากนี้ไปในลีกผมว่าสนุกมากแน่ๆสนุกแบบสนุกจริงๆนะคือหลายๆทีมตอนนี้ตัวผู้เล่นอ่ะผมว่าใกล้เคียงกันแต่วิธีการเล่นแล้วก็แท็กติกต่างๆผมว่าเริ่มสำคัญมากๆแล้วเดี๋ยวเราคงได้เห็นถึงความแตกต่างกันก็แล้วกันเดี๋ยวรอติดตามกันให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของทีมไหนส่วนวันนี้ยินดีกับแฟนของลิเวอร์พูลด้วยนะครับทั้งมาเกฮีแล้วก็อิซักเรียบร้อย Here we go เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับว่าผลงานของลิเวอร์พูลนัดเกมต่อๆไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับช่องผมไม่พลาดแน่ๆก่อนจะจากลากันไปเหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ